Baby, let me see it.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการวิ่งเข้าหาบอลยังไงให้ได้เปรียบ มีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับโดยปกติเนี่ยเมื่อเพื่อนส่งบอลมาให้เราเนี่ยแล้วบอลเนี่ยไม่ได้มาตรงตัวเราเนี่ยบอลเนี่ยพุ่งไปอย่างพื้นที่เนี่ยเราก็จะวิ่งเข้าหาบอลในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการวิ่งตรงๆในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับผมแต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลอกคู่ต่อสู้ไปในตัวได้เลยนะครับผม ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยก็คือการหลอกคู่ต่อสู้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการโยกหลอกนะครับผม การฝึกโยกหลอกอันนี้เนี่ยมันเป็นท่าทางที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาคิดว่าเราเนี่ยจะไปในอีกทางหนึ่งนะครับผม มันเป็นท่าทางที่เราเนี่ยเหมือนจะทำการแตะบอลนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยแตะด้วยเท้าด้านซ้ายใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นจังหวะที่เรากำลังจะแตะบอลเนี่ยไปอย่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ซึ่งท่านี้เนี่ยเราสามารถฝึกโดยที่ไม่มีบอลได้นะครับ ที่เราเนี่ยจะทำการสปริงเท้าที่เราเนี่ยจะทำการหลอกก่อนนะครับนี่นะครับ พอเราสปริงปุ๊บนะครับนี่ครับกระโดดขึ้นมานะครับ กระโดดขึ้นมาแล้วทำเหมือนว่าเราเนี่ยจะแตะนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้แตะบอลนะปุ๊บแล้วเท้าเนี่ยรับนะครับผมกระโดดเท้าเนี้ยแล้วเท้านี้รับเนี่ยแบบง่ายๆเลยนะครับผมปริงเท้าที่เราจะหลอกนะครับ ปริงเท้าที่เราหลอกนะครับ ปริงเท้าปุ๊บแล้วเท้าเนี่ยเป็นเท้าที่เป็นเท้าที่ลงน้ำหนักนะครับ เป็นลักษณะที่การหลอกที่เราเนี่ยจะต้องเลี้ยงออกด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับผมปึ๊บ ด้วยข้างเท้าด้านนอกตอนมันเป็นจังหวะที่บอลเนี่ยเคลื่อนที่นะครับผมเนี่ยครับ ปึ๊บวิ่งเข้าหาบอลเนี่ยเราก็เหมือนกันเลยนะครับปิงหลอกแค่นี้นะครับผม คู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะหลงทางเลยนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของคู่ต่อสู้นะครับเขาจะดูในจังหวะที่เราเนี่ยหลอกท่าแรกนะครับเขาจะไม่คิดนะครับว่าเราเนี่ยจะหลอกก่อนนะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาวิ่งตามเราเนี่ยในหัวเขาเนี่ยก็จะคิดว่าเราเนี่ยจะทำการจับบอลเฉยๆนะครับผมซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยไม่โดนเราหลอกมาก่อนแล้วนะครับเขาเจอเราใหม่ๆเนี่ยจังหวะที่เขาจะโดนหลอกเนี่ยง่ายมากนะครับเขาจะดูท่าแรกของเรานะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยหลอกไปในลักษณะที่จะแตะออกลักษณะนี้แน่นอนครับยังไงคู่ต่อสู้ที่เขาตามเนี่ยเขาต้องเสียการทรงตัวแน่นอนครับเพราะเขาเนี่ยไม่คิดว่าเราเนี่ยจะแตะออกไปอีกข้างหนึ่งนะครับผมเราก็สามารถหลอกนะครับแล้วก็เลี้ยงไปอีกทางได้แบบง่ายดายเลยนะครับซึ่งท่านี้มันก็สามารถหลอกในจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยวิ่งตามมาข้างหลังนะครับผม แล้วมันก็สามารถหลอกในจังหวะที่เราเนี่ยกำลังวิ่งเข้าหาบอลแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาเหมือนกันวิ่งมาจากด้านหน้านะครับผมได้เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะมีจุดที่เราประเมินนะครับสามจุดนะครับหลักๆ อย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถถึงบอลก่อนคู่ต่อสู้นะครับผมเพราะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยถึงบอลช้ากว่าคู่ต่อสู้แน่นอนครับถ้าเราไปทำท่าหลอกเนี่ยแน่นอนยังไงเขาเนี่ยไม่หลงแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรู้นะครับว่าเขาเนี่ยจะถึงบอลก่อนเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเนี่ยคือเราต้องมั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถถึงบอลก่อนคู่ต่อสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมและอย่างที่สองนะครับคือที่เราเนี่ยกำลังวิ่งตามลูกบอลเนี่ยเราต้องแน่ใจนะครับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาอยู่ด้านหลังเรานะครับผมเนี่ยกำลังจะโฟกัสหรือว่ากำลังจะมองมาที่เรานะครับผมถ้าสมมติว่าจังหวะนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเขาไม่ได้มองเรานะครับผมแน่นอนครับเราหลอกไปเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกนะครับว่าโดนหลอกนะครับเพราะว่าสามารถแย่งเราได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยจังหวะที่เราเนี่ยวิ่งตามบอลเนี่ยเราต้องมองไปด้านหลังนิดนึงนะครับ หรือว่าจังหวะที่บอลเนี่ยเราเนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าหาและคู่ต่อสู้กำลังวิ่งมาเนี่ยเราก็ต้องมองคู่ต่อสู้นิดนึงนะครับว่าเขาเนี่ยกำลังมองมาที่เรานะครับผมและเราเนี่ยก็จะสามารถ หลอกท่านี้ได้แบบ ง่ายดายเลยนะครับผมและจุดสุดท้ายนะครับคือพื้นที่นะครับผมจังหวะที่เราวิ่งตามบอลแน่นอนครับเราต้องรู้นะครับว่าพื้นที่ที่เราจะออกเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ดูพื้นที่ให้ดีๆเนี่ยแล้วมันมีคู่ต่อสู้หรือว่ามีเพื่อนเราอยู่เนี่ยจังหวะที่เราเลี้ยงออกเนี่ยเราก็ชนกับคู่ต่อสู้หรือว่าเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเราเนี่ยแค่ฝึกนะครับให้เพื่อนส่งบอลมานะครับวิ่งตามลูกบอลนะครับ แล้วก็ทำการหลอกแค่นี้เองนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยฝึกบ่อยๆจนชำนาญเนี่ยเราจะไม่ได้แค่การได้หลอกเฉยๆนะครับแต่เราจะสามารถฝึกมองรอบๆไปในตัวได้เลยนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถสร้างรูปแบบในการเล่นแบบใหม่ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องหลอกนะครับเราอาจจะทำการเลี้ยงหนีนะครับผมหรือว่าทำการเปลี่ยนทิศทางเพื่อที่จะเปิดบอลไปไกลๆได้เลยนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่สมมุติว่าเราเนี่ยได้ฝึกนะครับเราเนี่ยก็จะสามารถมองบอลได้กว้างขึ้นนะครับและก็สามารถเล่นบอลได้แบบได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับและวันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ